จริงๆมันเป็นรูปแบบการดีไซน์ที่นิยมในกีตาร์แพงๆนั่นเองแต่ว่าไม่ได้ทำมาเป็นของเล่นนะ
อืม
ทำมาให้เล่นได้นะครับ
ครับ
แต่แค่หน้าตามันดูแบบหลายๆแบรนด์เนาะทำเกี่ยวกับกีตาร์ขึ้นมา
อืม
มันเป็นแบบซีเรียสกีตาร์ทั้งนั้นเลย
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในส่วนของกีตาร์แบรนด์ Daisy นะครับผมนี่เลยนะฮะมี
เดซี่
Daisy ติดอยู่ตรงหัวกีตาร์นะครับผมก็
ใช่
นะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเป็นรูปร่างหน้าตาที่น่ารักมากเลยเป็นเพิ่งเคยเห็นเลยนะแต่เกิดมานะกีตาร์น่ารักขนาดนี้
ใช่ เป็นกีตาร์ที่เป็นมันมันใหม่ทั้งหมดเลย เรื่องของสีสันนะครับแล้วก็เรื่องของขนาด
ครับ
ซึ่งแบบมันมันน่ารักไปหมดเลยครับ ทั้งชื่อมันแล้วก็รูปลักษณ์ของมัน
อืม
เป็นไงเห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ามันต้องมี <laughs> ของมันต้องมีจริงๆ
นี่นี่ใส่กับเสื้อชุดแบบนี้แล้วก็กีตาร์ตัวนี้มันเข้ามากเลยนะครับเนี่ย
ใช่เราจริงๆเอาจริงๆนะดอกไม้อะดอกไม้เราเคยเห็นอยู่แล้ว
อืม
ในในกีตาร์ตัวอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าดอกไม้ที่เห็นอะมันจะไม่ใช่อะไรที่มันน่ารักแบบนี้
อ่า ใช
<laughs> มันจะเป็นดอกไม้แบบเอาแบบสวยๆเป็นแบบเครือเนาะพี่พี่ตี้
่ ใช่
แต่นี่คือเขาหยิบยกความน่ารักมาเลยน่ารักแต่ว่าไม่เยอะเกินไปนะครับอันนี้จริงๆชื่อเดอาจจะเรียกว่าอันนี้เป็นตัวแรกของแบรนด์ Daisy เลยไหมครับ
ตัวนี้จะเป็นรุ่น ดี หนึ่งร้อย นะครับ เป็นโมเดลแรกของตัว
ครับ
Daisy แต่จริงๆ
ใช่ครับ
โรงงานที่เขาผลิตกีตาร์รุ่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์เองเนี่ย
อืม
เขาอ่ะเป็นเรียกว่าเป็นฐานผลิตสำคัญทำให้แบรนด์ดังๆ หลายๆแบรนด์ แต่ว่าเราบอกไม่ได้นะครับ <laughs> เราก็จะบอกตีอย่างหนึ่งว่า
ครับ
สิ่งที่มันทำให้น่ารักมากๆนะ ก็คือเรื่องของนี่
อ่า
ปกติตัว bridge ตรงนี้มันจะเป็นสีดำๆเป็นสี rosewood เนาะ
ใช่ใช่ใช่เป็นโร
แล้วก็ตัว fingerboard ของกีตาร์โปร่งอ่ะจะเป็นไม้
ครับ
rosewood มันก็จะดำเข้มเลยอย่างนี้
อื
แต่ตัวเนี้ยตรงนี้จุดนี้นะครับกับจุดเนี้ยที่มันมามันคือไม้เมเปิลนะครับ
ม ครับ
ซึ่งเมเปิลมันเป็นไม้ที่ปกติชอบทำในส่วนของคอกีตาร์ไฟฟ้า แต่ว่าเขาเอามาทำ
ครับ
bridge กับตัว fingerboard เนี่ย
จากที่ผมสังเกตนะที่พี่พี่ตีพูดเมื่อกี้คือตัว bridge นะครับปกติแล้วมันจะเป็นแบบเรียบเรียบเป็นสี่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมมนๆแบบเนี้ย
อ่า
อ่าอันนี้เขาเหมือนเขาดีไซน์ครับความกลมให้รู้สึกเหมือนเป็นอ่ามีความ friendly มากขึ้นมีความน่ารักเพิ่มมากขึ้นใช่
ใช่ เห็นแล้วแบบโหน่ารักจังเลย
แต่เสียงก็ยังบอกเลยว่าดีมากๆเลยทีเดียวตัวนี้
ใช่ตอนแรกมานึกว่าเสียงมันจะไม่ดีนะครับคือ
อืมใช่ครับด้วยด้วยรูปลักษณ์หน้าตาด้วยนะเนาะพี่พี่ตี
ใช่
เราก็ลองดีดดูแล้วก็รู้ซึ้งเลยนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเดี๋ยวอีกสักพักแล้วกันนะหลังจากสเปคบอกสเปคเนาะ
ได้ครับ นอกจากเรื่องหน้าตามันก็เป็นเรื่องของเสียงเนาะ อย่างที่บอกแต่ว่าเราอยากให้ดูเรื่องของ
ครับ อืม
detail ต่างๆนะครับ
อ่า detail เรามาพูดของ
ถ้า
detail กันก่อนดีกว่า
พูดถึงงานเก็บก่อนละกัน อย่างเช่นสีชมพูเนี่ยครับ คือมันดูแบบนิ่มนวลเหมือนขนมไปหมดเลยอะ เราจะสังเกตว่าแบบเนี่ยรอยต่อของกีตาร์หรือว่าจะเป็นจากไม้หลังมาไม้ข้างไม้ข้างที่มาไม้หน้าพวกเนี้ยคือมันแบบเป็นรอยที่เนียนติดกันไปเลยนะครับแล้วก็
<laughs> ใช่ อืม อืม ครับเอาเราลืมบอกเลยว่ามันมีทั้งหมดสามสีนะครับก็จะมีในส่วนของที่ผมถืออยู่นะครับก็เป็นสีเรียกว่าอะไรดีพี่ตีสีขาวไหม
สีขาวแต่ว่ามันเป็นขาวขาวมุกอะขาวแบบ
อ่า มันจะเป็นขาวที่ อืมมุกคือไม่ไม่ไม่ใช่แค่ไม่ขาวจริงใช่ไหม
<laughs> ขาวแบบติดตลกไม่ใช่
<laughs> อ่า
ขาวแบบติดเหลืองๆนิดนึง
อ่าใช่ใช่มีความติดเหลือง
แล้วก็ตัวที่พี่ถืออยู่ก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็จะเป็นลายการ์ตูนแบบ
ๆสีชมพู อืม
นี่เดี๋ยวเรา
โอ้แต่ละตัวเออลืมบอกเลยว่าอาจจะลายไม่เหมือนกันด้วย
แล้วก็เป็นลายการ์ตูนแบบตรงป้ายแท็กไหมสีชมพูคือแบบน่ารักแบบเหมาะกับน้องๆมากๆที่ว่าสำหรับสายคอสเพย์
อืม อืม
น้องผู้หญิงน่ารักน่ารักที่แต่งคอสเพย์แล้วมาเล่นเนี้ยมันแบบมันมันเข้ามากๆนะครับผม
อ่าใช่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  ใช่แล้วก็จากที่สังเกตดูนะครับสีชมพูน่าจะเป็นสีลูกรัก <laughs> มากที่สุดแล้วนะครับในส่วนของที่แบบว่าอาจจะแตกต่างหน่อยด้วยความที่สีน่ารักแหละอ่า
อ่าสีน่ารักมาก
อย่างเช่นในส่วนของตัวโลโก้อาจจะเป็นคำเดียวกันนะครับแต่ว่าอ่าคนละฟอนต์ใช้คนละฟอนต์ด้วย
อ่าเป็นเป็นเป็นคนละฟอนต์
แต่ราคาเท่ากันนะครับอันนี้ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันใช่
อ่าแล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสี Cream ไหมพี่ตีเรียกว่าสี Cream ไหม
สี Cream สี Cream เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะครับขึ้น insert ให้ดู
ใช่เป็นแบบ ครับเดี๋ยวขึ้นขึ้นรูปไว้ให้ด้วยแล้วกันเนาะมีถ่ายรูปไว้ให้แล้วนะครับครับก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของสีแล้วก็
ใช่ อ่า
detail ต่างๆนะครับที่เป็นรูปลักษณ์ภายนอกเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงห้อง
อืม
<laughs> ห้องพูดในส่วนของสเปคกีตาร์กันเลยแล้วกันเนาะ
ก็คือจากงานที่ดูมาทั้งหมดนะครับก็คือน่ารักตอนแรกอะนึกว่ากีตาร์ที่มามันจะแบบสเปคไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ อืมใช่รูปลักษณ์มันแบบมันดูเป็นของเล่นซะมากกว่า
ใช่อันนี้เราได้สเปคมาแล้วนะครับก็คือส่วนของที่เป็นไม้หน้าจะเป็นไม้
ครับ
Solid Mahogany เลยนะครับ
Solid Mahogany ก็คือเป็นไม้แท้นั่นเอง
ใช่ เป็นไม้แท้ Solid Mahogany แล้วก็ด้านข้างด้านหลังก็เป็น
ใช่
Mahogany ครับแล้วก็ส่วนของที่เป็นคอแล้วก็ตัวหัวกีตาร์ครับก็เป็น Mahogany
มอฮอกกานีโอเดี๋ยวบอกว่ามอฮอกกานีแทบทุกตัวเลย
ใช่เพราะว่าไม้มะฮอกกานีเป็นไม้ที่เรียกว่าถ้าเลือกไม้ชิ้นหนึ่งอะสำหรับในการทำกีตาร์ไม้มะฮอกกานีก็จะตอบโจทย์ที่สุดในเรื่องของทุกย่านเสียงเลยมีมาให้เราจะสังเกตเห็นกีตาร์ที่เป็นเรียกว่าอ่ะเราพูดละกีตาร์ของ
ครับ ครับ
Gibson นะครับ
อืม
ที่เขาทำกีตาร์ไฟฟ้าเขาจะใช้ไม้มะฮอกกานีทั้งตัวเลยซึ่งเป็นไม้ที่แบบให้ย่านเสียงที่ครบครันนะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับโอเคต่อมาตัว
ครับ ครับ
body แล้วเนาะตัว bridge จะเป็นไม้เมเปิลนะครับตัว fingerboard ก็เป็นไม้เมเปิลลูกบิดเรียกว่าเป็นสีโครม die-cast นะครับ
Die-cast คือยังไงครับพี่ตีตัวนี้
die-cast ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ให้เขาให้สเปคมาแบบนี้
ก็คือตรง binding เนี่ยมันจะเก็บขอบมาทำให้กีตาร์มันดูแบบ
อ๋อ
ดูดูจ้าบขึ้นโอ้
โอ้ โอ้ชนอีกแล้วโอ้ตายแล้ว
ดูจ้าบขึ้นเป็นสเปคที่ค่อนข้างแตกต่างไปจากกีตาร์ทั่วไปนะครับ
โอ้ ครับ ครับ
แตกต่างทั้งหน้าตาแล้วก็แตกต่างทั้งสเปค
อืม ใช่
ใครได้ไปครอบครองนี่ถือว่ามี character แน่นอน
ใช่ครับ
เรียกว่าจริงๆหน้าตาถึงมันดูน่ารักอะแต่มันเล่นจริงจัง
เล่นจริงจังได้เลย
ใช้ซ้อมใช้ซ้อมแบบ
ครับ อ๋อเน้นเสียงนะเสียง
นั่นแน่เนียนไม่มีติด fret ไม่มีป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะ
อืม เนียนใช่ กริบ กริบเลยบอกเลยว่ากริบ
<laughs> เล่นจริงจังได้เลยอะ fret นี่ก็น่าจะเป็น medium มั้ง
บอกเลยว่าถ้าใครชอบความน่ารักเนี่ย แล้วก็ชอบที่แบบว่าคุณภาพเสียงดีด้วยดีมาก
อืม
ผมว่าตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับ ที่อยากต้องการหากีตาร์ที่แบบว่าหน้าตาแปลกๆ หน้าตาไม่ <laughs> แปลกๆ หมายถึงว่ามันไม่เหมือนกับกีตาร์ทั่วไป
อ่า
อ่า กีตาร์ทั่วไปก็แบบแค่เป็นมาเป็นสีไม้ปกติเฉยๆอะไรเงี้ย
ใช่ ใครถือก็จะมี character นั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็จะช่วยช่วยเสริมบุคลิกนี่เสริมบุคลิกให้ด้วย
อืม ใช่
ส่วนตัวอื่นก็ปกตินะครับ ไม่มีอะไรเยอะเป็นพิเศษ แล้วก็สังเกต ผมเพิ่งสังเกตด้านหลัง ผมคิดเองป่าวะ มันเหมือนเหมือนมันโค้งอ่ะ เหมือนมันโค้งแบบว่า
อ๋อนิดนึงนิดนึง
ใช่ ข้างหลังมันจะเหมือนโค้งรับสรีระเราด้วย
เพราะว่าข้อดีของความโค้งของกีตาร์ด้านหลังอะ
ครับ
มันทำให้กีตาร์มีความอะคูสติกด้านในที่มันกว้างขึ้นเสียงที่ออกมามันก็จะกังวานขึ้นกว่ากีตาร์ที่มันแบบตรงแฟลตไปเลยเนาะ
อืม อ่า ครับ ครับช่วยให้เสียงมันกังวานขึ้นนิดนึง
นี่ก็เป็น แล้วก็จริงๆมันเป็นรูปแบบการดีไซน์ที่นิยมในกีตาร์แพงๆนั่นเองอย่างเช่น
อืมครับ
Taylor
เทเลอร์
Taylor
แล้วก็สังเกตว่าตัว Daisy เนี่ยจะไม่ค่อยมีจุดที่เป็นเหลี่ยมๆนะ จะเป็นเขาจะทำให้มันเป็นมนๆซะด้วยซ้ำดูสัมผัสแล้วลื่น สัมผัสแล้วแบบไม่ไม่บาดอะเพราะว่ากีตาร์บางตัวมันจะบาดบาดแขนเราอะเวลาเราเอาแขนพักไว้นะครับ
อืม
ตรง body มันจะบาด แต่ตัวเนี้ยไม่บาด เล่นแล้วลื่นเล่นได้ยาวๆ บางตัวจะเป็นเหลี่ยมๆมาเลย บางตัวเหลี่ยมๆครบแหลมๆมาเลยนะครับ
อืมเล่นแล้วแขนเป็นรอยตรงเนี้ย
ใช่
เล่นแล้วแขนเป็นรอยตรงเนี้ยนะ
ใช่ มันจะเป็นรอยเป็นเส้นๆ
หลายๆแบรนด์เนาะ
ครับ
ทำเกี่ยวกับกีตาร์ขึ้นมามันเป็นแบบซีเรียสกีตาร์ทั้งนั้นเลย
อืม ใช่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 
เรียกว่าเป็นแบบจริงจังกีตาร์หน้าตาต้องเท่อะไรเงี้ย
อืม ใช่
แต่ว่าเหมือนอันนี้คือแบบออกมาฉีกเลยนะ
ฉีก ฉีกแบบหลุดโลก
<laughs> หลุดโลกเลยแต่ว่าไม่ได้ทำมาเป็นของเล่นนะทำมาให้เล่นได้นะครับแต่แค่หน้าตามันดูแบบน่ารักแตกต่างกับคนอื่นเท่านั้นเอง
ครับ ครับ อืม ใช่ ใช่ หน้าตาน่ารักแต่เสียงไม่กองแกงนะครับอันนี้
อ่าไม่กองแก๊งเลย
ครับ โอเค หลังจากนี้เราไปฟังเสียงกันดีกว่าไหม ฟังเสียงกีตาร์ตัวนี้กัน
อ่าฟังเสียงกัน
Let's go โอเคเรามาถึงช่วงสุดท้ายละราคาตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ตี้
ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม
สามพันสองร้อยเก้าสิบบาทเองเหรอพี่
ใช่เป็น
เสียงแบบนี้นี่นะ
เป็นเสียงแบบนี้ สีแบบนี้ แล้วก็สเปค top solid นะครับ
ทุกตัว
ทุกตัวเลยสเปค
สามร้อยเอ้ยสามพันสองร้อยเก้าสิบ
สามพันสองร้อยเก้าสิบบาท
โอ้โหถ้าคนชอบนะผมว่าตัวนี้น่าสนใจเลยทีเดียวเสียงไม่ได้แย่ด้วย
อืม ใช่ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ
ครับก็จะมีวางขายทุกแพลตฟอร์มของเราเลยไหมครับพี่ตี้
ใช่ จะวางขายทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
บ้านฟ้าก็มีนะบ้านฟ้าบ้านส้มบ้านเหลือง
อืม ก็คือทุกช่องทางที่เป็นร้าน Music Store แล้วกัน
อ่าใช่ทุกอย่างนะครับ TikTok ก็มีนะครับก็จะมีส่วนส่วนลดส่วนลดบ้างนะครับตามเทศกาลเนาะครับ
TikTok ก็มี แต่บางแพลตฟอร์มก็ลดเยอะนะ
อืมใช่ใช่ใช่ครับต้อง
ลดแบบอ้าว นี่เราก็ตั้งราคานี้ลูกค้า โอ้โห ได้ราคาแบบคุ้มเลยครับ ก็ยินดีด้วย
ใช่ ต้องรอติดตามกันนะครับว่าจะมีช่องทางไหนบ้างอ่ามีของแถมอะไรไหมครับพี่ตี้แบรนด์นี้
เออ ถ้าในตอนนี้นะครับ ราคา ราคาเนี้ยมันจะยังไม่มีของแถม เพราะว่าจริงๆ
ครับ
สเปคไม้อะมันแพงกว่าราคาขึ้นไปนิดนึง
อืม คือเราเอามาขายเอาให้ลูกค้าคุ้มจริงๆ
ใช่
คุ้มกับราคาจริง
พอเราขายราคาเนี้ยต้องขอโทษจริงๆนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถแบบแถมของแถมได้
ๆครับ
เพราะว่าสำหรับกีตาร์เราทำราคาให้มันน้องๆ
อืมครับผม
หนูๆ จับต้องได้ทุกคนนะครับ
อืมเพราะว่าถ้าแถมของแถมก็อาจจะเพิ่มราคาของคอสตรงนี้ไปอีกนิดนึงนะครับถ้าถ้าจะแถมมาสำหรับใครที่อยากได้อะไรแถมไปด้วยอย่างเช่นกระเป๋ากีตาร์หรือว่าอ
อืม
c เซสซอรี่ต่างๆนะครับอยากได้แถมไปด้วยคือเดี๋ยวเรามีส่วนลดให้แล้วกันเนาะ
อืม อืมให้เป็นส่วนลดให้แล้วกัน
ตัวในส่วนนี้
แต่จริงๆมาแค่ตัวก็น่ารักแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่แต่ตัวนี้ไม่มีกระเป๋ามาใช่ไหม
อ่า ไม่มีกระเป๋ามา
ไม่มีกระเป๋าก็คือได้แค่ตัวกีตาร์ไปเลย
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็อยากจะถามตีว่า
ครับ
กีตาร์หน้าตาแบบเนี้ยเหมาะกับใคร
อืม
ตีว่าเหมาะกับใครบ้าง
เหมาะกับใคร
เหมาะกับใคร
เหมาะกับคนแบบผมนี่แหละครับ <laughs> คนที่ชอบเกี่ยวกับความน่ารัก
<laughs> อ่า
อ่าที่แบบว่าคนที่ไม่ fix สไตล์การแต่งตัวหรือว่าไม่ได้แบบว่าคนที่ชอบเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆชอบลองอะไรใหม่ๆอันนี้ผมว่าเหมาะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าเอ่อเข้าใจแหละคือผู้ชาย
อืม
บางคนก็อาจจะเออก็แบบไม่ได้มีอยากจะแต่งตัวอะไรมากก็แค่ใส่ใส่แค่เสื้อสีดำอะไรแบบนี้ก็ออกไปเที่ยวออกไปเล่นอะไรปกติอยากลองทำอะไรใหม่ๆอยากลองสีใหม่อยากลองเอานั่นไป
อืม อืม
match นี่นั่นนู่นนี่ผมว่าตัวนี้น่าสนใจมาก
เหมือนกับว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวแทนของเรียกว่าตัวแทนของความแตกต่างนั่นเอง
อืมใช่ใช่
เพราะว่าอันนี้พูดพูดจากความรู้สึกของตัวเองนะครับก็คือปกติเราเห็นกีตาร์ที่เป็นแบบสีไม้สีดำหรือว่าสีน่ารักน่ารักมันก็มีแหละแต่ว่ามันยังแบบ
ครับ อืม ใช่ใช่
มันยังมาไม่ได้สุดทางกับความน่ารักแต่จริงๆตัวนี้ก็ไม่ได้สุดนะแต่รู้สึกว่ามันแบบ
อืม มันมีความแตกต่างอะไรสักอย่างใช่
แตกต่างที่ที่สุดในตอนนี้แล้วกันที่ที่เคยเห็นนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับอ่าเพราะว่าอย่างแบรนด์อื่นนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์อะไรบ้างเพราะว่าผมก็แบบไม่ใช่สายกีตาร์แบบ hardcore ขนาดนั้น
อืม
อ่าอย่างแบรนด์อื่นก็จะมีแบบว่าเอ่อ collab กับ collab กับตัวการ์ตูนต่างๆก็มีบ้างแต่ก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่สำหรับผมนะสำหรับผมต้องเป็นคนที่ที่ติดตามจริงๆถึงจะซื้อกีตาร์ตัวนั้น
อืม
แต่ตัวเนี้ยผมคิดว่าไม่ต้องติดตามอะไรมากก็ได้แค่คนชอบในความน่ารักหรือว่าคุณเป็นคนที่อ่าไม่ได้ซีเรียสมากนะครับว่าจะต้องเป็นเอ่อตัวนี้เท่านั้นเป็นว่าเป็นการ์ตูนตัวนี้เท่านั้นเป็นแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นอะไรวันเนี้ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากใช่มันมันมันเหมือนเข้าถึงง่าย
อืม อืม อืม
สำหรับตัวเนี้ยผมคิดว่าอย่างสมมติว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้จักคิตตี้อะไรเงี้ย
แต่จริงๆถ้าเอาตุ๊กตามาห้อยนะตุ๊กตามาห้อยก็คือ
ฮะ โอ้โห
เข้ามากน่ารักมาก
เฮ้ยผมเพิ่งคิดได้นะเนี่ยนี่อย่างถ้ามาห้อยตัวเนี้ยเพราะถ้าเอามาห้อยตรงท้ายกีตาร์เออมันจะเป็นยังไงเพิ่มความทวีคูณความน่ารักขึ้นไปอีก
<laughs> ใช่แล้ว